ให้โอกาสน้องอีกครั้ง
สามคนแสดงอย่างไร
เชิญเข้าค่ะเชิญเข้า
ตรงนี้เลยครับ ถามว่า รู้สึกไงครับ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับมา ขอบคุณค่ะ
เขินอ่ะ
ปิดท้ายไป
ไป ไปเต้นนำอ่ะ ไป
เนี่ยคนนำเนี่ย
ต้องเลย
แกนะ
ปากด้วยเหรอ บ๊ายบาย เราตรงนี้นะ ลงมาเดี๋ยวเจอกัน กลับเลยเลยกลับ
ลงไม้โลด้า
เอาเค็มไหม แกงเด็ก ไม่บอก
อะไรกัน
ให้วิ่ง เพื่อนมันจับ ฟังมันเลย เด็กโคตร ไปนั่งพัก อีห่าเอ้ยมี
Thais are very, very slow walkers. Possibly the slowest walkers in the whole.
เชิดชูสถาบัน
ไม่ได้ยิน
เก่งใจพี่ เคารพครู เชิดชูสถาบัน
ได้ยินปะอะไรนะเมื่อกี้เบียร์หัวดอ
เต็มหนึ่งหัวสี่ เอ้ยม3อ่ะ
มีแต่ใหญ่ๆโดนเข้าไปร้อน
เอาหน้าของเขา
ไอ้สนอยู่ไหนไอ้สนอะ
แจกหนังสือแล้วน้อง วาดรูปแล้วก็ ส่งต่อ
ยิ้ม
เมคุณธรรม นาวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ
ไป หมดแล้ว
เลยถ่ายทางนี้จาน สวัสดี
ถ่ายจังเลย ต้องเข้าใจเกิดเป็นคนสวย
มาก
ไอ้คุณจะได้เดินมาถึง2.3แล้ว เหนื่อยเจอมือทีสี่แค่1,900ก็เจอพี่โอ ไม่
อยู่บนนี้จะกับตึกนิ้วเดียว
เร็ว น้องทำท่าดำขึ้นมาหน่อยดิ ร้องได้เปล่า ในหอจอพอไม่เคยฟังเคยฟังแต่ร้องไม่ได้มีเนื้อนี่ไงนี่ไง
จุฬาภรณ์พระนามยิ่งใหญ่ จากฟ้าสยาม
กลุ่มใครกลุ่มไอ้จ้าป่ะ จ้าใช่ป่ะ คือกูจำเป็นหมวกแดงได้
เรายึดบัตรเหรอ
ไอเนี่ยรักเพื่อนเนี่ยนะ
ให้น้อง
ให้ดังๆนะน้องนะ
เป็นไรอ่ะ
นั่งท่าเทพบุตร เสร็จแล้วยกมือขึ้นมา แล้วคำขวัญรับน้องว่า
รักเพื่อน
แล้วก็ก้มลงไป
เก่ง
ยิ่งสวยยิ่งเหนื่อยง่ายไม่เข้าใจ มันเลยใช่ไหม ถึงแล้วใช่ไหมอ่ะไปถึงยอดแล้ว ตอนถึงยังเนี่ย
แค่ตดอย่า
นัดฉันไว้ทำไมไม่มา
น้องกิ๊กน้องกิ๊กออกมาด้วย
เดี๋ยวดัมเมเยอร์มีแต่
โอ้ชอบดรัมเมเยอร์
น้องดำ
ทำดามถือดามไว้ถือไม้ดามถือไม้ดามไม้ดาม
เราว่ามันท้าเรากูเก่าว่ามึงเห็นไหมมึงเห็นไหมกูเก่าว่ะ
เก๋าเหรอเก๋าปฏิบัติ
แถวมาเลยสามแถวหน้ากระดาน
9 8 7 6 5 4
อยากฟังความพร้อมหน่อย
เลย ฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้น้องเขาท่องคาถาก่อนโบราณท่องได้นะเว้ย
พูดนะอย่างเงี้ยไม่คาถาพี่ขอฟังความพร้อมก่อน พี่ม.6น่ารักจัง
โยกโยกตุ่มตุ่มตุ่มโยกเด้ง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 โอเคขอบคุณมาก มีชื่อว่า
อะไรพี่เขา
เราพูด ไม่สำคัญ พี่เท่านั้นที่เป็นใหญ่ สะบัดหัวจนซิ้วเห็นนะเว้ยทุก
ขึ้นมาได้ไง
เหนื่อยปะ คนนั้นอะ
แกล้งคนอื่นอะไรเงี้ยเนี่ย
กินแล้วกินแล้วเดินไปหมดเลยโคตรก่อน หมดแล้วไปไหนไปตบใหม่เว้ย
ยอด
บอกหนึ่งพระจะพักไง พักแล้ว
เอาหมวกมาร้อน ใจขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ชอบแก้ว ชอบแก้ว
เฮ้ยเบาเลยอ่ะ ชอบถ่าย เป็นหน้าที่เลยค่ะ
จ้า
เอกสกุล
กนกกา
นัทศิลา
พรวิมลพิชา
วันนา
ยานิสา
ก่อนจีร้อยมันครบก่อนแล้วคุยกับน้องก่อน
กันนิกาเสียงด้วยค่ะ
ฟิลิป พัทราพร
เยี่ยมเยี่ยม
สิริรักษ์
อะไรล่ะ
แล้ววิมล
โอ้โอ้ตอนนี้ถึงไหนแล้ววะตอนนี้ถึงไหนแล้ว หมดแม็ก หมดแม็ก พอแล้วน้องลุก
ไป หลังจะมาสายชื่ออะไร
ไม่ต้องซื้อน้องอย่าให้พี่เห็นนะว่าลงไปซื้อ ตามไปตาม
ไม่เต้นแล้วดิ
ร้อนมากเลยค่ะ อยากถึงโรงเรียนมาก เอาหมามาด้วยเนี่ย
ตรงไป
พี่น้ำมึงอะไรกันเนี่ย
โอ้โห อีกดิ
ได้ถ่ายแกอยู่อ่ะ
มาน้อง
อันนี้ไม่มี
โดนเอง ทำไมอ่ะ ไปจับปูไปจับปู เป็นไฟพี่ปิ๊กครับ ร้อนไหม
ทำไมอ่ะ แค่นี้ไป เยอะเกินไป ให้ทำอะไรก็ทำดิละ
เอาเลยครับ เอาแค่นี้เลย
2 3เร็ว
เราชอบเล่นว่าว
ยังไม่ปล่อยไป
ว่าวน้อยที่ลอยสู่ดาว
โอ้ยได้มันโดน
สบายสวิสวัสดิ์เปลี่ยนวน
เฮ้ยเอามา น้ำไม่บังแดดเลย น้ำไม่บังแดดเลย ร้อนนี้ บังแดด